พวกเราล่ะคะสามคน bgn มีใครเคยเล่นไหมคะ
โอ้
เอ้ยผมเคยเล่นนะ
นี่เขาเซียนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเซียนเหรอ
แต่ผมอาจจะผมไม่เล่น <laughs> เพราะผมควบมุกคุมเมาส์ปกติยังไม่ถนัดเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องบอร์ดเกมผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว
อ่า
แน่นอน
แล้วผมก็เปิดเขียวมาไง
วิ่งเต็มที่
แล้วผมจ่ายสี่เพื่อที่จะใช้เหลือง
นั่นไง
อืม
วนกลับมากระทืบเครื่อง
อ่าโอ้โห กูจะได้จบไหมเนี่ยวันนี้ มาเข้าให้ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย อันดับอันดับหนึ่งเรื่องช่วยฆาตกรคนนี้ จริงๆพี่คำเป็นสายผมเอง
ห้าต้องได้ห้าต้องได้ห้าต้องได้ห้าห้า